เคลลี่คลั่งรักมอบแหวนตีตราจองพลอย โชว์เลิฟซีนจูบหวานกลางโต๊ะอาหาร เคลลี่ธนภัทรคลั่งรักหนักมากวาเลนไทน์ปีนี้มอบแหวนจองพลอยพลอยไพลินไว้ก่อน พร้อมโชว์เลิฟซีนหวานเล่นเอาฟินกันหนักมาก เรียกว่าตอนนี้โลกเป็นสีชมพูหวานแหววมากสำหรับพระเอกฝีมือดีเคลลี่ธนภัทรที่ตอนนี้เปิดตัวคบกับสาวสวยโปรไฟล์ดีพลอยพลอยไพลินภมรมนตรี หลานสาวของพระเอกรุ่นใหญ่แซมยุรนันท์และล่าสุดทำเอาคนโสดตายเกลื่อน เมื่อมีคลิปความหวานของทั้งคู่ออกมาบอกเลยว่าคลั่งรักหนักมาก โดยล่าสุดผู้จัดชื่อดังตุ๊กตาจิตรดาเดชยนันท์ได้โพสต์คลิปความหวานของเคลลี่กับพลอย ลงในอินสตาแกรมเป็นคลิปขณะไปทานข้าวในค่ำคืนวันวาเลนไทน์ซึ่งหนุ่มเคลลี่ก็มีของขวัญให้ฝ่ายหญิงนั่นคือแหวนแทนใจ บอกว่าจองไว้ก่อน พร้อมกับคลิปต่อมาที่เคลลี่บอกชัดว่าสัญญาว่าจะมีแค่น้องพลอยครับ ตามด้วยเลิฟซีนเขินๆด้วยการจูบไป2ครั้ง เล่นเอากรี๊ดฟินกันทั้งโต๊ะซึ่งผู้จัดตุ๊กตาได้แคปชั่นคลิปนี้ว่านี่ไม่ใช่ละครแต่คือเรื่องจริงนี่แหละที่เขาเรียกว่าแฮชแท็กชีวิตคือละครละครคือชีวิตละคือชีวิตท่ามกลางแฟนๆได้เข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์ชมความหวานของทั้งคู่กันมากมายขอขอบคุณภาพตุ๊กตากันตนา เคลลี่ธนภัทรพลอยพลอยไพลิน ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ